เฮ้ย เพราะเสื้อกูเป็นแบรนด์เนมเว้ย รู้จักว่าแบรนด์เนมอะ
แล้วแกรู้เลยไหม รถคันเนี้ย ของเพื่อนกูเว้ย
สภาพพวกมันอะ คงไม่เคยนั่งหรอกไอ้พวก รถหรูๆอะ ดูจากสภาพแล้วน่าจะขับแต่พวกสามล้อหรือรถเครื่องแค่นั้นแหละมั้งฮะ นี่มึงเดินยังไงของมึงไอ้ชนบทฮะ เดินไม่รู้ตาม้าตาเรือเนี่ยเสื้อกูเปื้อนหมดแล้วเนี่ย
นั่นอยู่วะที่ก็มีตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ย สงสัย พวกแกตั้งใจใช่ไหม แบบนี้มันหาเรื่องกันด้วย
ผมเปล่านะครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆครับพี่
มึงขอโทษเหรอขอโทษเสื้อกูจะหายเปื้อนไหมเนี่ยฮะ มึงรู้ไหมว่าเสื้อกูนี่ราคาเท่าไหร่อ่ะ มีปัญญาชดใช้ไหม
งั้น เดี๋ยวผมเช็ดให้นะครับ
ไม่ต้องเว้ย
เสื้อนี้ราคาเท่าไหร่อะคะ เดี๋ยวฉันจะรับผิดชอบเอง จะเอาไปซักหรือว่าจะซื้อใหม่ก็ได้อะแค่บอกราคามา
อย่างพวกแกเนี่ยนะ จะมารับผิดชอบ ตลกว่ะ ดูสภาพพวกแก ไม่น่ามีเงินนะ เสื้อเนี่ย มันแพงนะเว้ย
กูจะบอกอะไรให้นะ พวกมึงสองคนอะ ทำงานทั้งปีทั้งชาติก็ไม่สามารถซื้อเสื้อกูได้หรอกเพราะอะไรรู้ปะ เพราะเสื้อกูเป็นแบรนด์เนมเว้ยรู้จักว่าแบรนด์เนมอะ
มึงก็พูดเกินไป สภาพอย่างพวกมันเนี่ย เสื้อผ้า น่าจะทำเองทอเองว่ะ ไม่น่ามีปัญญาซื้อเสื้อผ้าอย่างพวกเราหรอกว่ะ
แล้ว ต้องจ่ายเท่าไหร่ล่ะครับ ถ้าผมไหว ยังไง ผมก็จะรับผิดชอบ
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะถูกหรือจะแพง หรือว่าแบรนด์เนมหรือตลาดนัดอะก็รสนิยมเดียวกันอะ แล้วเราก็ไม่ได้บอกนี่คะว่าเราจะไม่รับผิดชอบอะ
นี่พวกมึงสองคนคิดว่าพวกมึงสองคนรวยแต่แต่งตัวธรรมดางั้นเหรอฮะทุย ดูสภาพอะ
จะบอกว่า เป็นผ้าขี้ริ้วห่อทองเหรอ ไหนอะทอง เห็นแต่ผ้าขี้ริ้วอะ
แล้ว สรุปจะให้รับผิดชอบยังไงครับ บอกผมมาได้เลยนะ
ใช่ค่ะ มัวมายืนเถียงกันอะไม่ได้ข้อสรุปสักที บอกมาเถอะค่ะว่าจะเท่าไหร่
ไอ้อยากให้ชดใช้ก็อยากให้ชดใช้อยู่แล้วเว้ย แต่กูอะสมเพชเวทนาพวกมึงมากกว่าว่ะ ถ้ากูเรียกค่าเสียหายไปพวกมึงสองคนไม่มีปัญญาจ่ายอีก
เพื่อนกูอะหล่อรวยใจดีสปอร์ตกทม แต่งตัวก็แพง รสนิยมก็ดีเอาแกรู้เลยไหม รถคันเนี้ย ของเพื่อนกูเว้ย
ฮะ รถ
อะไรนะ
แม่ งงเป็นไก่ตาแตกเลยเหรอ ตรงๆนะพวกมึงอะอย่ามาทำตัวว่ามีเงินจ่ายเลย ยกมือขอโทษเพื่อนกูไปก็จบ
เฮ้ย มึงก็พูดเกินไปน่ะเปง สภาพพวกมันอ่ะ คงไม่เคยนั่งหรอกไอ้พวก รถหรูๆอ่ะ ดูจากสภาพแล้วน่าจะขับแต่พวกสามล้อหรือรถเครื่องแค่นั้นแหละมั้งฮะ พวกมึงสองคนคงไม่มีวาสนาที่จะนั่งรถแพงๆหรอก เปง กูว่าไปดีกว่าป่ะเสียเวลามากพอละ
นั่นดิ จะได้ไปหาอะไรอร่อยอร่อยกินหน่อย
เฮ้ยแป๊บนึง กูจะบอกอะไรให้นะเว้ยพวกมึงสองคนน่ะ ระวังรถกูด้วยล่ะถ้ารถกูเป็นรอยขึ้นมา พวกมึงจะเป็นหนี้หัวโตนะ ไป
ไปนะ
พี่คนรวยครับ พี่ลืมของไว้ในรถหรือเปล่าครับ
เฮ้ย นี่เมียกล้านั่งรถกูเหรอฮะถ้ารถกูเป็นรอยขึ้นมานี่ พวกไม่มีปัญญาชดใช้นะเว้ย
ออกไปเลยนะ ไอ้พวกไม่เจียมตัวเจียมกะลาหัวเนี่ยออกไปรถเพื่อนกูด้วย
นี่พวกมึงสองคนฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องใช่ไหมอยากให้กูใช้กำลังใช่ไหม
ใจเย็นสิครับพี่ ผมก็แค่หวังดี พี่ลืมของไว้อะ
ปิง มึงลืมของเหรอวะ ก็ไม่ลืมนี่หว่า
ก็พี่ลืมกุญแจรถไว้ที่ผมอะ
ตอนเนี้ย มันเป็นรถพี่หรือว่าเป็นรถหนูกันแน่คะงงไปหมดแล้วเนี่ย
พี่ คนที่เขารวยจริงอ่ะ เขาไม่อวดกันหรอกนะ แต่ก็แปลกนะ คนจนบางคน กลับพยายามทำตัวอวดรวย ผมก็แค่ฐานะปานกลาง แต่ผมก็ไม่เคยแอบอ้าง หรือเอาของใครมาอวด
ใช่ค่ะ ไม่มี ก็ไม่รู้จะอวดไปทำไมอ่ะ อวดของที่ไม่ใช่ของตัวเอง ไร้เหตุผลสิ้นดี
แล้วไอ้การที่พวกพี่สองคนแต่งตัวดูเลยแบบเนี้ย ผมกลับมองว่า พวกพี่ก็แค่คนจนที่อวดรวยว่ะ ไปเถอะ อ้อ อีกเรื่อง ใส่ทองปลอม ระวังคันนะพี่ ไป พี่ครับ ช่วยขยับหน่อยครับ ผมจะออก แล้วก็
<coughs> เฮ้ยปิง กูถึงแล้วนะเว้ย เฮ้ย เฮ้ย มึงเดินภาษาอะไรวะฮะ
ของมึงเหรอ โอ้โห ไอ้ตาม ไหนมึงบอกมึงขับรถหรูมาไง นี่มันแมงกะไซนี่หว่า มึงหลอกคนอื่นไม่ว่านะ มึงหลอกกูด้วยนะ เอาไป
ขอโทษนะไอ้ปิง เฮ้ย งั้นไปกินข้าวดีกว่าไป
กูไม่ไปแล้วเว้ย ไปคนเดียวเลยนะมึงอะ
เฮ้ยปิง แล้วข้าวแกงที่เราคุยกันไว้ล่ะเฮ้ย เฮ้ยปิง